I would be up waiting for you if you had to leave.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้นะคะ ก็กลับมาเจอกับฟ้านะคะ วันนี้เราจะไม่ได้มาแต่งหน้า ไม่ได้มาเปิดถุงช็อปอะไรต่างๆนะคะ แต่ว่าเราจะมาตัดผมกันนะคะ เป็นผมด้านหน้าแบบ Korea Korea นะคะ ก็คือมันไม่ใช่ ผมหน้าม้านะ ฟ้าไม่ได้จะมาตัดผมหน้าม้า เพราะว่าฟ้าเคยตัดผมหน้าม้าแล้วคือไม่รอดจริงๆ บอกเลยว่าผมหน้าม้าไม่ใช่ว่าทุกคนจะรอด ซึ่งฟ้าเป็นหนึ่งในนั้นนะคะ แต่ว่าบางทีฟ้ารัดผมอะไรเงี้ยหน้ามันก็จะแบบ บานแบบนี้ใช่ปะเราก็ต้องมีปอยที่แบบลงมาประมาณนี้นะคะ แล้วปอยฟ้าก็คือยาวแล้ว แล้วก็มีคนถามว่าฟ้าแบบตัดผมยังไงบอกช่างว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าจริงๆแล้วฟ้าตัดเองนะคะ ก็ไม่ยากเลย โอเค เดี๋ยวฟ้าไปเอาหวีแป๊บนึง มาแล้วค่ะทุกคน คือไม่ยากเลยนะคะ อย่างฟ้าแสกค่อนข้างจะแบบ เนี่ยตรงหัวคิ้วฟ้าจะแสกตรงหัวคิ้วพอดีใช่ปะแต่แบบบางคนก็แสกกลางแสกข้างอะไรก็แล้วแต่นะคะ เราจะแบ่งผมลงมา นี่ ก็แล้วแต่เอาเท่าไหร่ที่แบบเรารู้สึกว่ามันจะแบบ สวยอะไรอย่างเงี้ยอ่ะฟ้าจะใช้ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ ให้มันพอเท่าๆกันนิดนึง อันนี้ก็จะดูเยอะไปนิดนึง แล้วก็เก็บ
Looking in
นี่คือฟ้าตัดกับกล้องเลยนะ
I just wanna love you till the day I die.
อ่ะ แบบว่านิดๆประมาณนี้นะคะ มันก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วสมมติว่า เรารัดหรือว่าเราทัดหูอะไรเงี้ย เราก็จะต้องมีปอยลงมาประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวฟ้าจะขึ้นรูปให้ดูว่าแบบฟ้าชอบทำประมาณไหนนะ แล้วฟ้าก็หวี คือง่ายมากทุกคนทรงนี้ ต่อมานะคะ ก็จะใช้กรรไกร ซึ่งเป็นกรรไกรแบบไหนก็ได้ กรรไกรซอยก็จะดี แต่ว่าฟ้าหาไม่เจอนะคะ แล้วเวลาฟ้าทำอ่ะ คือฟ้าจะชอบให้ผมฟ้ามันอยู่ประมาณนี้นะ แล้วเวลาที่เราทัดหูอ่ะ มันจะร่วงลงมาเองอัตโนมัติ แต่เนี้ยคือของฟ้ามันยาวลง มันยาวขึ้นมากแล้วนะคะ ก็จะตัดประมาณคาง ก็จะตัดลงไปเลยนะ ปึ๊บ <laughs> แบบตัดตรงๆไปเลยอะทุกคน แล้วลองทัดหูดู มันก็จะแบบร่วงลงมาเองแบบนี้อัตโนมัตินะคะ พอเราตัดแบบนี้แล้วใช่ป่ะ เราก็ตั้งกรรไกรขึ้นมาประมาณนี้ จริงๆกรรไกรเล็กๆก็ใช้ดีนะ แล้วฟ้าก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างเงี้ย เหมือนซอยลงไป เห็นป่ะ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ เหมือนไล่ให้มันสั้นลงมายาวประมาณนี้นะคะ เห็นไหม แล้วเราก็ เล็มปลายแบบนี้ มันไม่ยากเลยทุกคน จริงๆมันตัดง่ายกว่าผมหน้ามาเยอะเลย นี่ประมาณนี้นะคะ เห็นไหม อาจจะสั้นไปนิดนึงว่ะ แต่ว่าข้างเนี้ย คือฟ้าจะตัดสองข้างไม่เท่ากันนะ ข้างนี้ก็จะอยู่ประมาณนี้ เห็นไหม หน้าเราก็จะดูแบบไม่บานแล้วสำหรับสาวหน้ากลมอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถทำได้นะคะ ประมาณนี้ฟ้าก็จะตัดเหมือนเดิมค่ะ นี่นะคะ ตึ๊ดตึ๊ด ปึ๊บ ประมาณนี้ทำแบบนี้ละกัน แล้วก็ ปึ๊บปึ๊บแบบนี้ แล้วก็เล็มๆปลายนะคะ ให้มันเป็นเฉียงๆ
Our love is real.
นี่เห็นไหม
We should hurry up and seal the deal.
นี่ เห็นไหม มันก็จะมาเป็นแบบนี้ เราก็ซอยๆขึ้นไปนิดนึงนะคะ ซอยๆแบบเนี้ย คลิปนี้น่าจะสั้นมาก เพราะว่าจริงๆมันง่ายเนาะ เนี่ยเราก็ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ แต่ว่าพยายามให้ตรงเส้นที่ยาวที่สุดอะยังยาวอยู่นะคะ เพราะว่าไม่งั้นมันจะเด๋อ
Day you're making me better, 'cause I love.
อย่างเงี้ยเวลาที่เรารัดผมอ่ะ เดี๋ยวฟ้าลองไปรัดผมให้ดูนะคะ อ่ะ นี่แบบนี้ใช่ป่ะ เราก็จะดึงขึ้นมาลงมานิดนึงนะคะ อย่างนี้เราก็ต้องมีปอยข้างหน้า เห็นไหม หน้าเราก็จะดูไม่กลม แต่เราลองคิดดูว่าถ้าเกิดมันไปแบบเนี้ย เฮ้ย มันเป็นแม่บ้านมากนะทุกคน เราก็ต้องอย่างนี้เลย เห็นไหม
Make our love a story.
อ่ะ ทุกคนเดี๋ยวฟ้าจะบอกทริคอีกอย่างหนึ่งนะคะ เวลาที่เราทำผมแบบเนี้ย แล้วอยากให้สวยนะคะ ใช้ที่หนีบหรือที่ม้วนผมก็ได้นะคะ ในการแบบทำลอนตรงเนี้ยนิดนึงอ่ะ มันจะสวยเกาหลีมาก แล้วก็เวลาที่เราแบบทำผมแบบเนี้ย แล้วถ้าทำลอนอ่ะ มันจะดูเป็นแบบ พวงที่สวยมากอ่ะทุกคน ก็คือรู้สึกว่าแบบถึงฉันจะเอาผมขึ้นไป <laughs> ฉันก็ต้องทำลอนอยู่ดี โอเค ร้อนยัง จริงไม่ต้องร้อนมากก็ทำได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ ปัดขึ้นมานิดนึง แบบนี้ เยอะไป เนี่ยประมาณนี้ทุกคนเห็นไหม มันก็จะดูแบบว่าเกาหลีอันยองมาก เนี่ยเห็นปะ มีความเกาหลีมาก ประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดใครชอบนะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ฟ้าด้วยนะคะ ใครอยากรู้ว่าแบบฟ้ามีทริคในการทำผม ตัดผม ทำสีอะไรยังไง ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ ฟ้าจะไล่ตอบให้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่นะคะ mini heart
If I'm gonna